ราคาข้าวเปลือกประจำวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ราคาข้าวเปลือกทั่วประเทศนะครับ วันนี้นะครับ ราคาข้าวเปลือกเจ้าสดนาปรังครับ ความชื้นไม่เกิน 25% ครับ ราคาคงที่ครับพี่น้องครับ วันนี้ครับ ส่วนราคาข้าวเปลือกหอมมะลินาปีครับ วันนี้นะครับ ราคาลงอีกแล้วครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะไปดูราคาข้าวเปลือกทั่วประเทศของวันนี้ครับพี่น้องครับ มาดูสถานการณ์ราคาข้าวเปลือกปี 2568 นะครับ มีปัจจัยหลายด้านนะครับ ที่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้รับผลกระทบนะครับ ทั้งราคาข้าวเปลือกตกต่ำนะครับ ปัจจัยการผลิตสูงกว่าราคาข้าวเปลือกทำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้รับความเดือดร้อนทั่วประเทศนะครับ ปี 2568 นี้นะครับ เพิ่งผ่านไปแค่ 2 เดือนแรกครับพี่น้องครับ ราคาข้าวเปลือกที่ประเทศไทยเราส่งออกนะครับ ร่วง 32% ครับ อยู่ที่ 11 ล้านตันครับพี่น้องครับ ความต้องการข้าวไทยในตลาดโลกยังดีอยู่ แต่การแข่งขันสูงครับพี่น้องครับ จนทำให้ปริมาณส่งออกข้าวไทยไม่ดีนัก แถมข้าวไทยยังแพงที่สุดในโลกครับ แข่งขันยาก ทำให้มีผลกระทบวงกว้างนะครับ หากรัฐบาลไม่เร่งแก้ไข ทำให้ราคาข้าวเปลือกภายในประเทศได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับพี่น้องครับ ทำให้พี่น้องเกษตรกรครับเพาะปลูกข้าวนาปรังครับ ได้รับความเดือดร้อนนะครับ เกี่ยวกับผลผลิตราคาข้าวตกต่ำนะครับ 3 มาตรการนะครับ ที่จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำนะครับ จะแก้ไขปัญหาตรงจุดหรือไม่นะครับ ต้องติดตามครับพี่น้องครับ มาดูราคาข้าวเปลือกประจำวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ วันนี้นะครับ ราคาข้าวเปลือกเจ้าสดนะครับ ความชื้นไม่เกิน 25% ครับ ราคาคงที่ครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่เพาะปลูกในเขตกรุงเทพมหานครครับ ราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับ รับซื้อตันละ 7,000 ถึง 7,400 บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ 7,200 ถึง 7,600 บาทต่อตัน จังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ 7,000 ถึง 7,400 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 6,800 บาทถึง 7,200 บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 7,100 บาทถึง 7,500 บาทต่อตัน จังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ 7,100 บาทถึง 7,500 บาทต่อตัน จังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ 7,200 บาทถึง 7,600 บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 7,100 บาทถึง 7,500 บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ 7,100 บาทถึง 7,500 บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 6,800 บาทถึง 7,200 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 7,000 ถึง 7,400 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 7,100 บาทถึง 7,500 บาทต่อตัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยารับซื้อตันละ 7,000 ถึง 7,400 บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 7,100 บาทถึง 7,500 บาทต่อตัน จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ 6,800 บาทถึง 7,200 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ 6,900 บาทถึง 7,300 บาทต่อตัน จังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ 7,200 บาทถึง 7,600 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ 7,000 ถึง 7,400 บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ 6,800 บาทถึง 7,200 บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 7,000 ถึง 7,400 บาทต่อตัน จังหวัดนครศรีธรรมราชรับซื้อตันละ 6,900 บาทถึง 7,300 บาทต่อตัน มาดูราคาข้าวเปลือกหอมปทุมนะครับ ความชื้นไม่เกิน 15% นะครับ จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 1,500 บาทถึง 11,000 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 12,400 บาทถึง 12,700 บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ 11,500 บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 1,200 บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 12,200 บาทต่อตัน มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลินาปีครับ ความชื้นไม่เกิน 15% ครับ ราคาขยับลงอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับ มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลินาปีครับ รายจังหวัดภาคอีสานของเราครับพี่น้องครับ ความชื้นไม่เกิน 15% ครับ วันนี้ครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับรับซื้อตันละ 15,400 บาทถึง 15,800 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ราคาปรับลงครับ รับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 15,800 บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 15,800 บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 15,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 15,100 บาทถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้ราคาปรับลงครับรับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 15,500 บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 15,300 บาทถึง 15,700 บาทต่อตัน จังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ 14,000 บาทถึง 15,500 บาทต่อตัน จังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 15,650 บาทถึง 16,600 บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ 15,400 บาทถึง 15,700 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 14,200 บาทถึง 15,200 บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ 15,500 บาทถึง 16,200 บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ 15,300 บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 15,500 บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ 15,750 บาทถึง 16,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินาปีครับพี่น้องครับ ปีนี้นะครับราคาลงเร็วกว่าปีที่ผ่านมาครับพี่น้องครับ รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับ ราคาข้าวเปลือกเหนียวนะครับ นาปีครับพี่น้องครับ ราคาคงที่ครับ จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 12,700 บาทถึง 13,400 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 13,300 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 12,750 บาทถึง 13,000 บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 13,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 12,500 บาทถึง 13,000 บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 13,100 บาทถึง 13,200 บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 13,500 บาทต่อตัน จังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 13,000 บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ 13,600 บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 13,300 บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ 12,500 บาทถึง 13,000 บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกปี 2568 ปีนี้นะครับ ราคาตกต่ำนะครับทำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้รับความเดือดร้อนนะครับ เรื่องราคาข้าวนะครับ ประกอบกับปัจจัยการผลิตที่สูงขึ้นครับพี่น้องครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ